คัมภีร์มหาโชตรัต บทที่สี่ โรคโลหิตระดูสตรี คัมภีร์มหาโชตรัตกล่าวถึงโรคโลหิตระดูสตรีปกติโทษและระดูทุจริตโทษ ซึ่งว่าด้วยปฐมสัตว์ มนุษย์อันเกิดมาเป็นรูปสตรีภาพ ตั้งแต่คลอดจากครรภ์มารดา มีกายแตกต่างจากชายสี่ประการ คือ หนึ่ง ฐานประโยธร สอง จริตกิริยา สาม ที่ประเวณี สี่ ต่อมโลหิตระดู โลหิตระดูสตรี ห้าประการ โลหิตปกติ หนึ่ง โลหิตระดูอันเกิดแก่หัวใจ เมื่อใกล้จะมีฤดูมานั้น มีอาการให้คลั่งเพ้อ เจรจาด้วยผี ให้นอนสะดุ้ง หวาดผวา มักให้ขรึงโกรธไปต่างๆ ครั้นมีฤดูออกมาแล้ว อาการนั้นก็หายไป สอง โลหิตระดูอันเกิดแต่ขั้วดี เมื่อใกล้จะมีฤดูมานั้น มีอาการเป็นไข้ ให้คลั่งไคล้ ละเมอ เพ้อพก เจรจาด้วยผี นอนสะดุ้ง หวาดไป ครั้นมีฤดูออกมาแล้ว อาการนั้นก็หายไป สาม โลหิตระดูอันเกิดแต่ผิวเนื้อ เมื่อใกล้จะมีฤดูมานั้น ให้มีอาการนอนร้อนผิวเนื้อ ผิวหนัง และแดงดังผลตำลึงสุก บางทีให้ผุดขึ้นทั้งตัว ดังยอดหัด และฟกเป็นดังไข้รากสาด เป็นอยู่สองวัน สามวัน ครั้นมีฤดูมาแล้ว อาการนั้นก็หายไป สี่ โลหิตระดูอันเกิดแต่เส้นเอ็น เมื่อใกล้จะมีฤดูมานั้น ให้เป็นดุจดังไข้จับ ให้สะบัดร้อน สะบัดหนาว ปวดศีรษะมาก ครั้นพอมีฤดูออกมาแล้ว อาการก็หายไป ห้า โลหิตระดูอันเกิดแต่กระดูก เมื่อใกล้จะมีฤดูมานั้น ให้เมื่อยขบไปทุกข้อ ดังจะขาดออกจากกัน ให้เจ็บบั้นเอวและสันหลังมาก มักบิดเกียจคร้านบ่อยๆ ครั้นมีฤดูออกมาแล้ว อาการก็หายไป โลหิตปกติโทษ ห้าประการนี้ อธิบายไว้พอเป็นที่สังเกตของแพทย์ เพราะโลหิตปกติโทษจะมีอยู่เพียงเท่านั้นหามิได้ ย่อมมีอยู่ทั่วไปทั้งอาการ สามสิบสอง ซึ่งชุ่มแช่อยู่ทั่วไปทั้งตัวด้วยลมหกจำพวก และลมทั้งหลาย พัดให้เดินมาระหว่างเส้นเอ็น เนื้อหนัง และอวัยวะทั้งหลายในร่างกาย เป็นธรรมดาของสัตว์โลก เตโชธาตุทั้งสี่นั้นทำหน้าที่ให้โลหิตในกายอบอุ่นแล้ว แต่ถ้าเตโชธาตุกล้าหรือร้อนเกินไป โลหิตก็ร้อนทนไม่ได้ ก็จะผุดออกมานอกผิวหนัง แพทย์จึงสมมุติว่าเป็นเม็ดกำเดา รากสาด ปานดำ ปานแดง และการทั้งปวง นั่นคือเหตุของโลหิตนั่นเอง จึงกล่าวได้ว่า ดี กำเดา ก็คือเตโช ส่วนโลหิตเป็นเจ้าสมุฏฐาน อันว่าโลหิตนั้นเป็นธรรมชาติของสตรี ผู้ใดเคยมีฤดูมานั้น หากลมกองใดเคยกำเริบ ลมกองนั้นก็กำเริบทุกเดือนทุกครั้ง จึงเรียกว่าปกติโลหิต หรือโลหิตประจำเดือน แต่ถ้าถึงกำหนดฤดูมีมา อาการแปลกไปอย่างอื่น และลมกองที่เคยพัดประจำ เกิดไม่พัด ลมกองอื่นจึงเข้าพัดแทน อาการจึงแปลกไปจากทุกเดือน อย่างนี้เรียกว่าโลหิตทุจริตโทษ ลักษณะโลหิตทุจริตโทษ ห้าประการ หนึ่ง โลหิตฤดูร้าง เมื่อจะบังเกิด โลหิตฤดูมิได้มาตามปกติ บางทีดำและมีกลิ่นเหม็นเน่า บางทีจางดุจน้ำชานหมาก บางทีใสดุจน้ำคาวปลา บางทีขาว ดังน้ำซาวข้าว กระทำให้เจ็บปวดเป็นไปต่างๆ ครั้นเป็นนานเข้า มักกลายเป็นมารโลหิต สอง โลหิตคลอดบุตร เมื่อจะบังเกิด ทำให้โลหิตคั่ง เดินเข้าไม่สะดวก แล้วตั้งขึ้นเป็นลิ่มเป็นก้อน ให้แดกขึ้นแดกลง บางทีให้คลั่ง ขบฟัน ตาเหลือก ตาซ้อน ขอบตาเขียว และริมฝีปากเขียว เล็บมือ เล็บเท้าเขียว สมมุติว่าปีศาจเข้าสิง สาม โลหิตต้องพิฆาต อันตกต้นไม้และถูกทุบถองโบยตี ถ้าเป็นดังกล่าว ท่านว่าไข้นั้นต้องพิฆาต เพราะโลหิตที่ถูกกระทำนั้น กระทบช้ำระคนกับโลหิตฤดู เกิดแห้งกรังเข้าติดกระดูกสันหลังอยู่ จึงได้ชื่อว่าโลหิตแห้งกรัง เพราะอาศัยโลหิตพิการ สี่ โลหิตเน่า อาศัยโลหิตฤดูร้าง โลหิตคลอดบุตร โลหิตต้องพิฆาต และโลหิตตกหมกช้ำ เจือมาเน่าอยู่ จึงเรียกว่าโลหิตเน่า เป็นใหญ่กว่าลมทั้งหลาย เมื่อจะให้โทษ โลหิตเน่ามีพิษอันกล้า แล่นไปทุกขุมขน บางทีแล่นเข้าจับหัวใจ บางทีแล่นออกจากผิวเนื้อ ผุดเป็นวง ดำ แดง เขียว ขาวก็มี บางทีผุดดังยอดผด ทำพิษให้คันเป็นกำลัง ทุรนทุรายยิ่งนัก ห้า โลหิตตกหมกช้ำ ก็อาศัยโลหิตเน่า เหตุเพราะแพทย์ให้ยาประคบ ยาผาย ยาขับโลหิตไม่ถึงกำลัง หมายถึงให้ยาน้อยกว่ากำลังเลือด และโลหิตนั้นเกิดระส่ำระสาย ออกไม่หมดสิ้นเชิง จึงตกหมกช้ำอยู่ ได้ชื่อว่าโลหิตตกหมกซ้ำ บางทีตกซ้ำอยู่ในเส้นเอ็น หัวเหน่า เมื่อจะให้โทษก็คุมกันเข้า กระทำให้เป็น ฝีมดลูก ฝีปอดคว่ำ ฝีเอ็น ฝีอัคนีสัน ฝีปลวก และมารโลหิต โลหิตเกิดจากกองธาตุสี่ประการ หนึ่ง โลหิตเกิดแต่กองเตโชธาตุ ถ้าเกิดแต่สตรีผู้ใดมีสามีแล้วหรือไม่มีก็ดี เมื่อฤดูจะมีมานั้น กระทำให้ตึงไปทั่วตัว แล้วฤดูจึงมีมา ให้ร้อนทางช่องคลอดดุจถูกพริก โลหิตที่ออกมานั้นเป็นฟอง มีสีเหลือง น้ำฝาง อันบุคคลเอาน้ำส้มมะนาว บีบลง สีนั้นก็เหลืองไป กระทำให้ร้อนผิวเนื้อมาก ให้อาเจียน ให้เหม็นอาหาร บริโภคอาหารไม่ได้ สะบัดร้อน สะบัดหนาว สอง โลหิตอันบังเกิดแต่กองวายโยธาตุ ถ้าเกิดแก่สตรีใดที่มีสามีแล้ว หรือยังไม่มีสามีก็ดี เมื่อจะมีฤดูมานั้น ทำให้ท้องขึ้น ท้องพอง ให้จุกเสียดเป็นกำลัง ให้ตัวร้อน ให้จับเป็นเวลา ให้คลื่นเหียน อาเจียนแต่ลมเปล่า ฤดูมีมาไม่สะดวก มีสีดุจน้ำดอกคำอันจาง ให้ปวดเป็นกำลัง สาม โลหิตฤดูอันบังเกิดแต่กองอาโปธาตุ ถ้าเกิดแก่สตรีผู้ใดมีสามีแล้ว หรือยังไม่มีก็ดี เมื่อฤดูจะมีมานั้น กระทำให้ลงไปวันละ ห้าถึงหก ครั้ง ฤดูนั้นเดินออกมาเป็นเมือกมัน เหม็นคาวยิ่งนัก โลหิตนั้นใส บางทีเป็นเปลวดุจปรเมหะและไข่ขาว เดินไม่สะดวก ให้ปวดท้องมาก บริโภคอาหารไม่ได้ สี่ โลหิตอันเกิดแต่กองปฐวีธาตุ เกิดแก่สตรีผู้ใดมีสามีแล้วหรือยังไม่มีสามีก็ดี เมื่อฤดูจะมีมานั้น ให้เมื่อยทุกข้อทุกลำทุกกระดูก ฤดูเดินหยดย้อยมิได้สะดวก บางทีเป็นมันเป็นเมือก บางทีเป็นปรเมหะ ระคนออกมากับโลหิต เหนียวดุจยางมะตูม ทำให้ร้อน ให้แสบ จุกเสียด ให้ท้องขึ้นเป็นกำลัง ฤดูนั้นมีสีดำ แดง ขาว เหลือง ระคนกันออกมา มีกลิ่นคาวยิ่งนัก ให้ปวดในอุทรเป็นกำลัง หญิงมีฤดูมาแล้วเกิดแห้งไป เพราะเหตุห้าประการ หนึ่ง มีกามราคะจัด อำนาจแห่งไฟราคะ เผาให้โลหิตแห้งไป สอง บริโภคอาหารเผ็ดร้อนเกินไป เป็นเหตุให้ฤดูพิการได้ สาม มีโทสะเป็นนิจ หรือทำงานหนักเกินไป เป็นเหตุให้ฤดูนั้นแห้งไป สี่ มีโมหะอยู่เป็นนิจ หรือออกกำลังกายมากเกินไป เป็นเหตุให้โลหิตนั้นแห้งไป ห้า เป็นด้วยกรรมพันธุ์ติดต่อมาจากบิดา มารดา ปู่ ย่า ตา ยาย ของหญิงนั้น หญิงจำพวกใดเมื่ออายุได้ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีขึ้นไป และสิ้นกำหนดตานซางแล้ว ต่อมโลหิตระดูของหญิงนั้นก็บังเกิดตามที่ประเวณีของสตรีภาพ ให้แพทย์ปรุงยาชื่อยาพรหมพัก เป็นยาประจุโลหิตร้ายให้เสียสิ้น แล้วจึงแต่งยาบำรุงไฟธาตุให้กิน เพื่อปรับธาตุทั้งสี่ให้เสมอกัน แล้วจึงแต่งยาชื่อว่า ยากำลังราชสีห์ ยากำลังแสงพระอาทิตย์ บำรุงโลหิตให้บริบูรณ์ แล้วเมื่อใด สัตว์ที่จะมาปฏิสนธิก็จะเกิดขึ้นเมื่อนั้น หญิงใดมีโลหิตพิการ บางจำพวกนั้นเป็นก้อนกลมเท่าฟองไข่เป็ด อยู่ในท้องน้อยและหัวเหน่า บางพวกติดอยู่ในทรวงอก บางพวกกลมกลิ้งอยู่ในท้องน้อย เจ็บปวดดุจดังเป็นบิด บางทีให้ขึ้นจุกอยู่ยอดอก ให้เจ็บปวดดังจะขาดใจตาย ทั้งกลางวันและกลางคืน ถ้าถึงเจ็ดวันตาย ว่าด้วยริดสีดวงมหากาฬสี่จำพวก หนึ่ง เกิดที่คอ สอง เกิดในอก สาม เกิดในทวาร สี่ เกิดในลำไส้ ลักษณะอาการที่ทรวงอกและลำคอ เป็นเม็ดขนาดเท่าเมล็ดถั่วเขียว เมื่อสุกแตกออกเป็นบุพโพโลหิตออกมา แล้วเลื่อนเข้าหากัน บานดังดอกบุก มิทันรู้ก็ว่าเป็นฝี ที่ลำไส้ เกิดขึ้นขนาดเท่าเมล็ดข้าวโพด ที่ทวารเบา ตั้งขึ้นเป็นกอง เป็นหมู่ ประมาณ เก้าถึงสิบ เมตร ขนาดเท่าเมล็ดถั่วเขียว เมื่อสุก แตกออกเป็นบุพโพโลหิตออกมา แล้วเลื่อนเข้าหากัน บานดังดอกบุก ยารักษาโลหิตทุจริตโทษ ห้าประการ และหญิงฤดูแห้ง ใช้ยาประจุโลหิต ยาบำรุงไฟธาตุ และยาบำรุงโลหิต ยาพรหมพัก มหาหิง เทียนดำ รากเจตมูลเพลิง พริกไทย หอม สิ่งละหนึ่งบาท ลูกจัน ดอกจัน สิ่งละหนึ่งสลึง วิธีทำ บดปั้นเม็ด เท่าเมล็ดฝ้าย วิธีใช้ ละลายน้ำสุรา กินครั้งละหนึ่งเม็ด ถ้าจะให้ขับเลือดออกมามากๆ ให้ละลายน้ำสุรา กินครั้งละ เจ็ดถึงแปด เม็ด สรรพคุณ เป็นยาประจุโลหิตร้ายให้เสียสิ้น ยาไฟประลัยกัลป์ ตำรากองประกอบ ขิงแห้ง พริกไทย พริกเทศ หนักสิ่งละหนึ่งบาท ผลจันทร์ การบูร สิ่งละสองสลึง แก่นแสมทะเล สี่บาท วิธีใช้ บดเป็นผง ละลายน้ำผึ้ง สรรพคุณ ขับโลหิตเน่าร้ายทั้งปวง ขนาดรับประทาน ครั้งละ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา วันละสามเวลา ก่อนอาหาร เช้า กลางวัน เย็น ยาไฟประลัยกัลป์ ตำรับยาสามัญประจำบ้าน พริกไทยล่อน ขิง ดีปลี กระเทียม หนักสิ่งละสี่ส่วน ขมิ้นอ้อย กระทือ ข่า ไพล เปลือกมะรุม หนักสิ่งละห้าส่วน รากเจตมูลเพลิงแดง สารส้ม แก่นแสมทะเล การบูร ผิวมะกรูด หนักสิ่งละหกส่วน วิธีใช้ บดเป็นผง สรรพคุณ ขับน้ำคาวปลา ในเรือนไฟ ช่วยให้มดลูกเข้าอู่ ขนาดรับประทาน ครั้งละหนึ่งช้อนกาแฟ ละลายน้ำสุกหรือน้ำสุรา วันละสามเวลา ก่อนอาหาร เช้า กลางวัน เย็น ขนาดบรรจุ สิบห้ากรัม ยาประสะไพล ตำรับยาสามัญประจำบ้าน ผิวมะกรูด ว่านน้ำ กระเทียม หัวหอม พริกไทย ดีปลี ขิง ขมิ้นอ้อย เทียนดำ เกลือสินเธาว์ หนักสิ่งละแปดส่วน การบูร หนักหนึ่งส่วน ไพล หนักแปดสิบเอ็ดส่วน วิธีใช้ บดเป็นผง สรรพคุณ แก้จุกเสียด แก้ระดู ไม่ปกติ ขับน้ำคาวปลา ขนาดรับประทาน ครั้งละหนึ่งช้อนกาแฟ ละลายน้ำสุก หรือน้ำสุรา วันละสามครั้ง ก่อนอาหาร เช้า กลางวัน เย็น ขนาดบรรจุ สามสิบ กรัม ยาบำรุงไฟธาตุ ดอกดีปลี รากช้าพลู เถาสะค้าน รากเจตมูลเพลิง เหง้าขิงแห้ง ผลผักชี ว่านน้ำ หัวแห้วหมู พิลังกาสา บอระเพ็ด ผิวมะกรูด ยาทั้งนี้หนักสิ่งละหนึ่งส่วน เสมอภาค วิธีทำ บดเป็นผง ละลายน้ำส้มซ่า รับประทานครั้งละหนึ่งช้อนกาแฟ สามเวลา ก่อนอาหาร สรรพคุณ กินบำรุงไฟธาตุให้บริบูรณ์ ยาปลูกธาตุ ดอกดีปลี รากช้าพลู ผักแพวแดง เถาสะค้าน ขิงแห้ง ผลผักชีล้อม ว่านน้ำ หัวแห้วหมู ผลพิลังกาสา ผิวมะกรูด ยาทั้งนี้ใช้ส่วนเสมอภาค พริกไทยร่อน เท่ายาทั้งหลาย วิธีใช้ บดเป็นผง ละลายน้ำผึ้งก็ได้ น้ำส้มซ่าก็ได้ สุราก็ได้ ให้กิน สรรพคุณ ปลูกไฟธาตุ ให้โลหิตงาม ถ้าไม่มีฤดู ให้ฤดูมีมา ถ้าแม่ลูกอ่อนกิน ทำให้น้ำนมมาก ทั้งหาโทษมิได้เลย ดีนักแล เป็นยาอายุวัฒนะด้วย ยาบำรุงโลหิต เบญจกูล หนักสิ่งละหนึ่งบาท โกฐทั้งห้า เทียนทั้งห้า สิ่งละหกสลึง ผลจันทร์ ดอกจัน กระวาน กานพลู สิ่งละหนึ่งสลึง เลือดแรด ดอกคำไทย สิ่งละสามบาท ฝางเสน สองบาท เกสรบัวหลวง ดอกพิกุล ดอกบุญนาค ดอกสารพี ดอกมะลิ ดอกจำปา ดอกกระดังงา กฤษณา กระลำพัก ขอนดอก ชะลูด อบเชย จันทั้งสอง ขมิ้นเครือ เอาส่วนเท่ากัน วิธีใช้ ต้มรับประทาน สรรพคุณ ให้โลหิตงามดี บทกลอนท่องจำสำหรับยาบำรุงโลหิต เลือดแรดคำไทยสิ่งละสาม ฝางเสนตามสองบาทไม่ห่างหาย เบญจกูลบาทเดียวดีจะตาย โกดห้าหมายเทียนห้าบาทครึ่งอัน จกสลึงเกสรเจ็ดและสามหอม จันทั้งสองอบเชยเทศมาลงขัน ขมิ้นเครือเอาส่วนเท่าเท่ากัน ชะลูดนั้นต้มกินโลหิตงาม ยากำลังราชสีห์ กฤษณากลำพักขอนดอก โกดทั้งห้า ตรีกระตุก อบเชยเทศ ขมิ้นอ้อย ขมิ้นเครือ สมุนละแว้ง กำลังวัวเถลิง มวกทั้งสอง เถาวัลย์เปรียงแดง รากหญ้านาง ลูกจัน ดอกจัน กระวาน กานพลู ดอกจำปา ดอกกระดังงา ดอกบัวทั้งห้า เทียนทั้งห้า สิ่งละสองสลึง การบูรหนึ่งสลึง เลือดแรดห้าบาท ดอกคำฝอย ยี่สิบบาท ฝาง สิบสองบาท วิธีใช้ บดเป็นแท่งละลายน้ำผึ้ง น้ำอ้อยแดง น้ำตาลทราย หรือน้ำดอกไม้เทศ กินครั้งละหนึ่งสลึง สรรพคุณ แก้เลือดพิการ แก้ฤดูขัด บำรุงโลหิต แก้หิวโหย หาแรงมิได้ แก้ใจสวิงสวาย ยากำลังแสงพระอาทิตย์ โกดก้านพร้าว โกดกระดูก โกดสอ โกดหัวบัว โกดเขม่า โกดพุงปลา เทียนทั้งห้า สิ่งละสามสลึง จันแดง ดอกคำไทย สิ่งละสามบาท สักขี อบเชย ชะเอม เจตพังคี ว่านเปราะ ใบพิมเสน เมล็ดผักชี สมุนละแว้ง จันขาว จันทนา สิ่งละหนึ่งบาท พริกไทย ขิงแห้ง สิ่งละสองสลึง ฝางเสน หกสลึง วิธีใช้ บดเป็นแท่ง ละลายน้ำผึ้ง หรือน้ำส้มซ่า น้ำมะกรูด หรือมะนาว กินครั้งละหนึ่งสลึง สรรพคุณ แก้โลหิตทำพิษ ให้จุกเสียด แน่นหน้าอก แก้อาเจียน แก้ลมวิงเวียน เจริญอาหาร แก้ท้องขึ้น ยาแก้เลือดลมทำพิษหลังคลอดบุตร ไพล เปลือกกุ่มทั้งสอง ลำพันแดง รากละหุ่งแดง ผลกระวาน กานพลู ข่า ขมิ้นอ้อย รากหญ้าพันงูแดง รากอังกาบ ผลสมอไทย ผลสมอพิเภก หัวไคร้เครือ หอม ผลช้าพลู รากเจตมูลเพลิง ขิงแครง ขิงแห้ง เปลือกราชพฤกษ์ รากกระพังโหมทั้งสอง ดีปลี สะค้าน เปลือกโลด ว่านเปราะ เทียนทั้งห้า โกดหัวบัว โกดกระดูก โกดสอ โกดเขม่า โกดพุงปลา เครื่องสมุนไพร เอาสิ่งละหนึ่งบาท เครื่องเทศ เอาสิ่งละสองสลึง วิธีใช้ ทำเป็นผงปั้นแท่งไว้ ละลายน้ำสุกก็ได้ น้ำขิงก็ได้ น้ำข่าก็ได้ สรรพคุณ แก้เลือดลมตีขึ้น ชัก อ้าปากไม่ออก ลิ้นกระด้าง ข้างแข็ง และแก้ลมทั้งปวงในปัสสาวะ ยาแก้ระดูขัด หัวดองดึง แปด บาท รากเจตมูลเพลิง ดอกดีปลี เทียนขาว หนักสิ่งละหนึ่งบาท วิธีใช้ บดเป็นผง ละลายสุรากิน สรรพคุณ แก้ขัดระดูปีหนึ่งหรือสองปี โลหิตที่ตกค้างอยู่ในนั้น มักกลายเป็นมารโลหิต มารหิน มารน้ำ และริดสีดวงต่างๆได้ ยาดองสำหรับอยู่ไฟไม่ได้ รากส้มกุ้ง หัวข้าวเย็น รากช้าพลู สมุนละแว้ง ขมิ้นเครือ ผลจันทร์ ผลเอ็น มะแว้งทั้งสอง จันทร์ทั้งสอง สิ่งละหนึ่งสลึง ตรีกระตุก ตรีผลา เจตมูลเพลิง เทียนดำ เทียนขาว สิ่งละสองสลึง รากเสนียด สามสลึง วิธีใช้ ดองสุรา หมกข้าวเปลือกไว้ สามวัน ให้กิน สรรพคุณ สำหรับอยู่ไฟไม่ได้ อาเจียน บริโภคเผ็ดร้อนไม่ได้ แก้มุตกิด มุตฆาตได้ด้วย